เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่ 07 งวดวันที่ 30 กันยา 2567 เป็นงวดสุดท้ายของเดือนกันยา ก็สิไปเริ่มใหม่ก็คือวันที่ 2 ตุลา 2567 คือกัน คือเก่าพี่น้อง มื้อวันศุกร์กันลาวพัฒนา บนมันออก 821 ล่าง 48 เป็นไงพี่น้อง ได้นำปู่บ่ ได้นำปู่บ่ ได้พ่อค้าปลาทูนำปู่บ่ 5 บาท 10 บาทบ่ เข้าสามงวดติดล่ะ 1 กับ 2 ก็กอดข้อกันมาพร้อม ก็ให้เด่น 2 ส่วนตัวรอง 1 เห็นบ่ ปู่จับให้ 12 แต่ว่าตัวเด่นปู่มาจับให้ 21 เข้าตรงๆ เข้าเต็มๆ เข้าสามงวดติดล่ะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย ว่าจริงหรือปลอม ปู่ 07 เข้าสามงวดติด ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ แต่เอฟซีที่ติดตามคนเก่าคนแก่นั่น ก็สิรู้หมดว่าเลขไผเข้าเลขไผหลุด เอฟซีที่ติดตามเพชรพารวยสิรู้เลย ว่าเลขอาจารย์ใดเข้า สำนักใดเข้า ก็สิได้รู้เลย ที่แน่ๆ นี่เอาของปู่ 07 นี่คือสามงวดติดต่อกันมาล่ะ เข้าตัวเน้น เข้าตัวเด่นพร้อม เห็นบ่ ตัวซ่าสีล่ะคือตัวเน้นของปู่ เอา บ่น้อยก็หลายล่ะ ต้องมีผู้โชคผู้หมานล่ะ ในโลกจอกหลอกนี่ ผู้เบิ่งผู้ติดตาม ไม่มากก็น้อย วันจันทร์ 30 เลข 3 เด้อพี่น้องเด้อ เลข 3 เด้อ เอาทั้งไงนี่แหละเขียนมันจังเบิ่งชัดดี ขี่มาเอาตัวน้อยๆ จ่อยๆ คือยังคนขาดสารอาหารนี่บ่เอาพี่น้อง เอาใหญ่ๆ เด้อ มันปนอิ่มโลดนี่ จวด คือเก่า คือเก่าบนล่างคือเก่า ปูบ่ได้เขียนหนังสือเนาะพี่น้อง ปูบ่ได้เขียนหนังสือปูเขียน 6 7นี่เขียนตามปูเลย มันจังเข่ามันจังแม่นเขียนตามปูนี่ ว่าต้องเขียนลายนอนเขียนลายตั้ง มันจังเข่าดีเข่าสามงวดติดแหละ เขียนคือปู เด่น7รอง6เด่น7รอง6เขียนลายนอนบ่เขาเอาลายตั้งคือปูเลย6 8 6 9 6 0โอ้ บ่พอหอดเขียนตัวนี้6 1ตัวใหญ่หลายสุดพอดี ทีนี้มาเบิ่งฟังตัวเน้นบาดนี้ ฟังตัวเน้นฟังตัวเด่นโอ้ 7 โว้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ขอโทษเด้อพี่น้อง บาดนี้เขียนผิด บาดนี้นี่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ 8 เด้อ บ่แม่น 7 แต่ว่า 79 ก็มีอยู่ แต่ว่าของปู่มันเป็น 78 ก่อน เลข 8 เด้อพี่น้อง เลข 8 เลข 8 เอา บ่ต้องซ้ำดอก 79 ก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่า 79 มันทีหลัง สิเขียน 79 ก่อน 70 เลข 7 ว่าซั่นก็พอปานหมกจกเสียหญ้ามัน 70 71 แปดคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แปดคู่คือเก่า แปดคู่คือเก่า อุ้ย โอ้ย ฝั่งนี้สิเป็นตัวเน้น ฝั่ง 7 นี่สิเป็นตัวเน้น เป็นตัวเด่น ฝั่ง 7 นี่เป็นตัวเน้น เนี่ย เป็นตัวเน้น ฝั่งติด 7 เนี่ย เบิ่งของปู่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ แอดสิทวนพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ 07 เข้ามาละสามงวดติด บนล่างปู่ให้ 6 กับ 7 เด่น 7 รอง 6 ส่วนตัวรองนะพี่น้อง 68 69 60 61 ตัวเด่น เด่น 7 78 79 70 71 ก็อย่าลืมกลับตัวมันด้วยพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วย เอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มาเบิ่งลายมือของปู่ แล้วก็มีโลโก้พร้อมพี่น้อง มีโลโก้ด้วยปู่ 07 เนาะ คือบ่เห็น คือเป็นลางๆ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ลาวพัฒนา 30 กันยา 67 มีโลโก้ปู่ 07 พร้อมไปเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม